สำหรับตัวหมอเบิ้ลเองนะครับ คือโลกแห่งวิญญาณนะครับ การที่เราเสียชีวิตลงแล้วเนี่ย ดวงวิญญาณของเราจะไปเกิดดับทันทีนะครับ ตามพระพุทธศาสนาหมอเบิ้ลก็เชื่อแบบนั้น ความเกิดดับหมายถึงว่าดับจากสังขารร่างของเราเนี่ยกลายไปเป็นผีหรือวิญญาณ บางคนก็คือต้องไปชดใช้กรรมเบื้องล่าง บางคนก็ได้ขึ้นไปสู่สวรรค์หรือว่าชั้นพรหมโลกเลยก็มีนะฮะที่เท่าที่เคยเจอแต่ส่วนใหญ่หมอเบิ้ลจะสื่อสารดวงวิญญาณที่ อยู่บนโลกมนุษย์อยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่ทำไมถึงเจอ เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่คนเราเสียชีวิตไปแล้ว มันจะมีภาพตัดดับในสมองเนี่ยปุ๊บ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 แล้วถ้าจิตใจของเราหรือสมองของเราคิดถึงเรื่องไม่ดีนะครับนะสมมติว่าเรากำลังใกล้จะตายปุ๊บเราห่วงบ้าน เราห่วงหมา เราห่วงลูก เราห่วงพ่อ เราห่วงเพื่อน จิตของเราจะแตกเป็น5ส่วนตามที่เราคิดห่วงเลยครับนะและบวกอีก1ส่วนเพื่อไปชดใช้กรรม ใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วจิตของเราจะแตกเป็นหลายๆส่วนตามที่เรานั้นคิดถึง หรือว่าเขาเรียกกันว่ามีห่วงนั่นเองนะฮะห่วงอะไรจิตก็จะไปอยู่ตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่นคุณกับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว คุณยังห่วงผู้ล่วงลับ ผู้ล่วงลับก็ยังห่วงคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอเบิ้ลสื่อสารได้คือดวงจิตที่ติดอยู่กับคุณนั่นเองนะครับ ส่วนจิตอื่นๆที่ไปอยู่ตามที่ต่างๆ เราไม่ได้สื่อสารด้วยนะครับ พระพุทธศาสนาจึงสอนให้ว่าให้เรามีความตายเป็นเพื่อนแท้ เราไม่รู้เลยครับว่าเราจะตายไปเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วเราจะเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อย จะแก่จะเฒ่า สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเราหลีกหนีความตายไม่พ้น แต่เมื่อไหร่ที่เรามีจิต ที่เรามั่นคงและพร้อมที่จะตาย บอกได้เลยครับ จิตนั้นก็จะรวมเป็นหนึ่ง แล้วนำไปสู่พระนิพพาน หรือพรหมโลก หรือบนสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเสียชีวิตไปแล้ว ระหว่างห้วงเวลาที่เราเสียชีวิต จงอย่าคิดห่วงสิ่งใด มุ่งตรงต่อพระนิพพาน หรือสิ่งที่ดีที่สุดคือเรื่องของบุญนะเราเคยทำบุญอะไรแล้วเรามีความสุขจำไว้เสมอครับ นึกถึงบุญนั้นเสมอ ฉันจำได้ว่าฉันเคยไปกฐินที่วัดนี้ โอ้โห สนุกมาก เป็นความอิ่มบุญอิ่มสุขสนุกสุดใจ จำไว้แล้วพูดไว้อยู่เรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาเราเสียชีวิต เราพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ จิตของเราจะรวมเป็นก้อนเดียว เรามุ่งตรงสู่สวรรค์เลยครับ เพราะนั้นเราไม่ห่วงไง เรามีความสุข เราก็รวบรวมเป็นจิตเดียว โอ้ ฉันมีความสุขจังเลย ชาตินี้ฉันตายอย่างสบายใจแล้ว เพราะว่าฉันได้ทำบุญ ฉันได้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ฉันได้หล่อพระถวายที่วัดนี้ วัดนี้ วัดนี้ โอ้โห มันอิ่มสุขมากเลย งานวันนั้นมันอิ่มบุญมากๆ นึกถึงแบบนั้นนะครับ คุณก็จะรวบรวมจิตไปในที่ที่เดียวนะครับ โดยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอเบิ้ลสื่อสารนะครับ ก็คือสื่อสารดวงวิญญาณที่เกาะติดอยู่กับตัวของคุณ หรือว่าคุณเป็นสื่อกลางในการที่จะยึด จูนกับดวงวิญญาณหรือผู้ล่วงลับนั่นเองนะครับ